สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตชาว YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาชมแปลงแคนตาลูปครับ รอบที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามอาว่าการเอาไว้แขนงหรือว่าเอาไว้ลูกเราจะเอาไว้ยังไง อันนี้ผมมาถ่ายทำแล้วรู้สึกว่าแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณความโตของไอ้แตงแคนตาลูปตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 28 29 วันนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะสอบถามอา อา อย่างเราเอาไว้นี่จะเอาไว้ยังไงครับอา นี่จะอา
สองแขนง
เนี่ยฮะ เดี๋ยวอาชี้ให้ผมด้วย เนี่ยเจ้าของแปลงนะฮะ
นี่ ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ เราจะเอาแต่งใช่ไหมครับอา
แต่ง ไล่แขนงบนออก
โอ้ ไล่แขนงบนออกใช่ไหมอา
เออ นี่ ไล่ไปนี่ นี่
ตอนนี้มันยังไม่ติดลูกเท่าที่ควรนะอาเนาะ ยังมองไม่เห็นนะ
นี่ลูกมัน
อันนี้ลูกมัน อาไว้ลูกเดียวนี่ใช่ไหมครับ
เออ สองลูก ลูกโตคัดไว้สองลูกเลย
โอ้ จะคัดไว้สองลูกใช่ไหม ประมาณแขนงที่เท่าไหร่ครับอา ตรงเนี้ย
นี่แขนงประมาณ 9 คือ 10
9 ถึง 10 ใช่ไหมครับ ที่เราถึงจะเอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลูกที่สองนะครับอา
ลูกที่สองเราก็ลูกที่สวยเราคัด เวลาเราคัดลูกเราดูแต่ลูก หาแต่ลูกยาว
โอ้ หาแต่ลูกยาวๆ สวยๆ แล้วก็เอาไว้ใช่ไหมอา แล้วนี่ความสวยอยู่ที่ประมาณไหนครับอานี่
ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ ก็เราเคยทำได้สวยถึง 100 ใช่ไหมอา
ถึง 100 ถึง 100
อันนี้มันขึ้นอยู่กับยาหรือว่าดินหรือว่า
มันอากาศมันร้อนหนาวๆ เพลี้ย
โอ้ อากาศมันใช่ไหมครับ อากาศมันจะออกร้อนๆ หนาวๆ โอ้ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณกี่ไร่ครับอา นี่ผมถามไปที
15 ไร่
ประมาณ 15 ไร่นะครับ ตรงนี้เยอะนะครับ 15 ไร่นี่ลงทุนไปประมาณ
ประมาณตกประมาณ 300,000 กว่า 400,000 น่ะ
เหรอครับ
นี่หมดไป 200,000 แล้ว 200,000 กว่าแล้ว
โอ้ หมดไป 200,000 แล้วใช่ไหมอา
200,000
แล้วเราจะไปหมดตอนไหนอีกทีหนึ่งอา
แขวนลูก
ตอนแขวนลูกแล้วก็
เสร็จ จบ
แขวนลูกแล้วก็ยา
ยาฉีดอย่างเดียว
ยาฉีดปุ๋ย แล้วเราตอนปุ๋ย เราตอนปุ๋ยเราเอาไปใส่ที่น้ำ เราปล่อยมาตามสายใช่ไหมอา
ตามสายเลย
ตามสายเป็นลักษณะ เราไปใส่ที่ถังเลยเนาะอาเนาะ
เออ ถังที่นู่น
ถัง มีถังยานะครับ เดี๋ยวเราจะ บางที่ก็เป็นขึ้นกับดินเนาะอาเนาะ อ๋อ เป็นกับดินด้วยที่ เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกให้มันสมบูรณ์ได้ เพราะว่าเนื้อที่ตั้งหลายไร่เนาะ เนื้อที่ตั้งหลายไร่
เขาใส่ยาคุมหญ้า
โอ้ ยาคุมหญ้าเขาฉีดไว้เมื่อก่อนใช่ไหมอา แปลงที่เขาทำเนาะ ครับ เราก็ถ้าใครจะคิดทำก็ศึกษาคิดดูหลายๆ คลิปนะครับ ว่ามันเป็นพื้นที่แบบไหนอะไรยังไงนะครับ การปลูกแตงนะฮะ ทำยากมากนะครับ แตงแคนตาลูปนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถ้าใครเห็นลูกสวยๆ ที่เขาทำมาไปซื้อกินนี่ อย่าคิดว่าแพงนะครับ ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าการวิธีทำการปลูกนี่การอะไรนี่ ยากมากนะครับ หลายขั้นตอนมาก ยากหลายขั้นตอนมากนะครับ นะฮะ อาเขาเดินนะครับ ผมก็ถือกล้องตามก็ช้าหน่อยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ พื้นที่แถวนี้ก็นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีลูกโตเดี๋ยวผมมาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ ครับ ตอนนี้ก็ ขนาดนี้ก็ลงทุนไป200,000กว่าแล้วเนาะอาเนาะ
ประมาณ300,000 400,000นะ
อ๋อหมดประมาณ จะหมดจริงๆก็หมดประมาณ300,000 400,000อ๋ออันนี้เวลาเราฉีดยาพ่นยาใช่ไหมอา
พ่นยา
อ๋อ
พ่นอาหารเสริม
นี่ฮะเวลาเราเครื่องเขาใช้เครื่องแบบนี้ครับใช้ถัง
ถัง
ใช้ถังเวลาเอายาใส่เราจะใส่ตัวไหนแบบไหนใส่ในถังเลยอายา
นี่ เอาใส่ในถังเนี่ยดูน้ำสีเนี่ย
โอ้ใส่ในถังนี้ใช่ไหมครับ โอ้ใส่ในถังนะฮะใส่ในถังน้ำก็จะประมาณสีนี้ครับ ตัวยา เป็นยาพวกฆ่าแมลงด้วยฮอร์โมนครับอ่ะ
อาหารเสริมค่าฮอร์โมน
อาหารเสริมฮอร์โมนนะ
ตัวนี้พวก ทางใบ อาหารเสริมให้ใบมันใสให้ใบมันโต
ใส่ไปให้มันโตใช่ไหมอ่ะ
ให้ใบมันโตตัวนี้พวกฆ่าแมลง
แล้วพวกฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง
ลักษณะการฉีดนี่เราจะฉีดประมาณกี่วันต่อครั้งหนึ่งอ่ะ
3 วันฉีดทีหนึ่ง
3 วันฉีดทีหนึ่งของพวกยาฆ่าแมลงพวกฮอร์โมนนี่ใช่ไหม
ตัวนี้อ่ะ อันนี้ก็อาหารเสริม
อาหารเสริมใช่ไหมเราต้อง
อาหารโอ้ลืมตัวนี้
ควบคู่กันไปใช่ไหมอ่ะโอ้ลืมอาหารเสริมใส่ใช่ไหม
คู่กันไป ลืมใส่ตัวนี้จับทั้งใบ
เหรอ
เดี๋ยว
อ๋อ แล้วเราก็ติดเครื่องเราก็มีสายลากพ่นไปเนาะ
ลากพ่นอันนี้มันอากาศร้อนพักก่อน
ครับ โอ้วัน เราจะโดยจะบ้างเราจะฉีดตอนเย็นๆใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้เย็น
พวกฆ่าแมลงเนี่ยนะ
นี่ตัวนี้อาหารเสริมนะตัวนี้จับใบนะ
อ๋อ อ๋อ นะครับ
เดี๋ยว อันนี้อาหารเสริม
อาหารเสริมนะฮะ
ตัวนี้ อันนี้ยาลา
อ๋อยาลายาอายกโชว์ให้ผมหน่อย
เดี๋ยวก่อนตัวนี้อาหารเสริม
ขอโทษ อาหารเสริมใช่ไหมครับ
เดี๋ยว อันนี้ก็อาหารเสริม
อ๋อโอ้หลายตัวเนาะอาเนาะ
โอ้หลายตัวนี่มันหมดแล้วเนี่ยพี่มันไม่กล่อง
โอ้ เหรอ
ทิ้งในขยะอันนี้แยะ เดี๋ยวยังไม่หมด
เหรอครับ เนี่ยเราทั้งอาหารยาฆ่าแมลงทั้งอาหารเสริมทั้งฮอร์โมนโอ้ยเฉพาะยาคิดเฉลี่ยนี่แปลงขนาดนี้เราจะใช้เงินซื้อยาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เยอะแยะ เยอะแยะ ประมาณ 20,000
ฮะ
ประมาณ20,000
ประมาณ20,000นะครับเฉพาะค่ายานี้ครับ ค่ายาพวกไอ้
นั่นแหละข้าวมาเลย
พวกฮอร์โมนพวกยาฆ่าแมลงอะไรครับ
นี่ตัวนึง
นะฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับการทำ
โอ้ลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะแล้วก็ ทำยากมากเนาะอาเนาะ
ทำยากทำยาก
เป็นแตงที่ปลูกยากจะคิดว่าทำง่ายนะครับแตงแคนตาลูปนะฮะ
ยาก โอ้ยากยากจริง
แต่ถ้าเห็นลูกสวยๆนี่ใครบอกตลาดนี่โอ้ยเห็นว่าแพงนี่ไม่แพงนะครับ
ครับดูที่ยานี่
ครับโอ้นี่ครับทั้งยาทั้ง
เยอะ
พวกส่วนมากจะพวกฮอร์โมนเน้นฮอร์โมนยาบางตัวเราก็ ถ้าเป็นอันตรายเกินไปเราก็อาจจะไม่ใช้ใช่ไหมครับ
นั่น
ใช่ครับเราก็ต้องเน้นผู้บริโภคด้วยแล้วก็อาจจะไม่ใช้ยาบางตัวที่รุนแรงเกินไป
เมื่อวานนี้ก็หลานมาดูว่าสวยใบมันสวย
ใช่ครับ
ใบนิ่มอ่อนดี
แต่ที่จริงแล้วขนาดนี้ยังถือว่าไม่สวยเท่าที่ควรหน้าเนาะ
ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยอยู่ที่ 70% ถ้าสวยก็จะต้องถึงเคยทำได้ถึง100อันนี้ขึ้นอยู่กับ
โอ้ 100%
ครับอยู่กับดินที่เราเขาเคยปลูกไว้เขาใช้ยาไออะไรนะยานะ
นี่
เป็นยา คุมหญ้าเนาะ
เออคุมหญ้า
เออยาคุมหญ้าไม่ให้
เออเออ
ไม่ให้มันเกิดนะครับยาเขาเรียกยาคุม
เออ เออเออ
ถ้าเราไปทำบางแปลงเราก็ต้องศึกษาว่า
โอ้ลำบากลำบากลำบาก
ครับไปถามเจ้าของเขาว่า เออเราเช่าสมมุติว่า
ผมไม่หวงหรอกการจะมาดูมาถ่ายทำมาเลยมาถ่ายเลย
ครับ ครับ คือว่า
ผมไม่เหมือนเขาหรอก
ครับ คือเป็นลักษณะ
เรา คนเหมือนกันเราจะไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ครับขอบคุณคุณอามากครับใจดีมากให้ผมไปถ่ายทำ
เราจะไปพูดนักเลงมึ งจะไปเข้าสวนกู
สองสามคลิปนะฮะที่ไปถ่ายทำอืมครับ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอานิสัยผมไม่ชอบ
อันนี้ถ้าเราปลูกเราจะซ้ำไม่ได้เนาะอาเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ต้องย้ายไปอีกเป็นข้ามเป็นปีเลยนะฮะ
ย้ายไปเลย เออไปหาที่ใหม่
ถึงจะมาซ้ำอีกนะครับ เป็นการปลูกแตงนี่ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วเออเอาเถาออกอะไรออกจะปลูกซ้ำได้ไม่ได้นะครับนะฮะเราต้อง
เดี๋ยวมัน
ย้ายทันทีนะฮะ
จะสวยตอนเด็ดยอดใบมันออก
ครับ เดี๋ยวเราจะมีการแต่งอีกทีหนึ่งเนาะอาเนาะ
เออแต่งอีกที เด็ดยอดใบมันจะใหญ่ใช่ไหม
มีการ อ๋อจะเด็ดยอดใช่ไหม
เออเนี่ยเด็ดจิ๊บนี่ใบมันจะผึ่งหมด
อ๋อ โอ้ช่วงอีกประมาณวันสองวันเราจะเริ่ม
โอ้หลายวันหลายวันอยู่
อีกหลายวันใช่ไหมอ่ะเราจะเริ่มการเด็ดยอดเนาะอาเนาะ
เออ เด็ดยอด
อ
เด็ดยอด
พอลูกมันโตโตนี่สมมุติว่าเราเอาไว้เราจะเอาไว้แค่สมมติแค่ลูกหนึ่ง
ลูกเดียว ลูกเดียว
ลูกเดียวใช่ไหม ขั้นแรกที่เราไว้สองลูกก่อนใช่ไหมอ่ะ
ไปสองลูกก่อนยังไม่ได้คัด
เอาไว้สองลูกก่อนพอมันโตขึ้นพอสวยจริง ๆ เอาไว้แค่ลูกเดียว
ลูกเดียว
โอ้เอาไว้ลูกเดียวเลยนะครับเนี่ยเถาหนึ่งนะครับคิดดูนะครับ
เออ
เนี่ยทั้งเถานี่ไม่ใช่มีหมดนี่เอาไว้10 ลูก20 ลูกไม่ใช่นะครับ นะฮะเราจะเอาไว้แค่ลูกเดียว เดี๋ยวยังไงตอนโตเอาไว้สองลูกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง
มาเลยมาเลยมาเลยมาถ่ายเลย
นะครับแล้วก็ตอนโตลูกเอาไว้ลูกเดียวก็อาจจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง
มาเลยมาเลยไม่หวงไม่หวง
นะครับนะขอบคุณคุณอานะฮะนะ
ไม่หวงไม่ว่า
ครับผมนะครับ เอายังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปที่จะมาถ่ายทำตอนอาจจะมีตัวลูกตอนมีลูกเนาะ
มีลูก
เอามีลูกสักสองลูก ตอนเอาไว้สองลูก
ลูกมันจะสวยขนาดไหน
ครับ ขอบคุณใครเข้ามาติดตามเข้ามาชมก็ขอบคุณ แล้วขอบคุณคุณอาที่ให้ถ่ายทำครับผม สวัสดีครับ
ไหนผมดูซิ